เรียนเข้าร่วมกิจกรรมทั้ง สิบสอง โรง ของศูนย์อำนวยการเครือข่ายกุสุมาลย์สอง ณ บัดนี้ การแสดงรอบกองไฟ ลูกเสือเนตรนารีทุกคนได้แสดงความสามารถ บทบาทสมมุติ วันนี้หลายคนเป็นพระเจ้า เป็นสามีเป็นภรรยา ตามบทบาทที่ได้รับมอบหมาย ทุกคนมีความสุข วันนี้กิจกรรมรอบกองไฟของศูนย์อำนวยการเครือข่ายกุสุมาลย์สอง ทุกคนได้แสดงความสามารถ เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ เราได้เข้าค่ายพักแรม อยู่ค่ายพักแรมตามหลักสูตรสองวันหนึ่งคืน นะครับ ขอบคุณท่านวิทยากร ที่มาให้ความรู้ และเปิดโอกาสให้นักเรียนผู้เรียนได้แสดงความสามารถ ลูกเสือครับ มีเรื่องเล่า นักค่ายลูกเสือโรงเรียนบ้านโคกสะอาด มีสองพญา ได้พูดคุยกันได้ท้าทายกันขึ้น ระหว่างลมพายุ กับดวงอาทิตย์ ลมพายุผู้มีอิทธิฤทธิ์ที่จะพัดพาสิ่งต่างๆให้พัดปลิวไปได้ กับดวงอาทิตย์ที่มีพลังแสงอาทิตย์แผ่ความร้อน วันนั้น ลมพายุได้ท้าทายดวงอาทิตย์ว่านี่ เรามาประลองวิชากันไหม ทำอย่างไรลูกเสือเนตรนารีศูนย์กุสุมาสองจะถอด เครื่องแบบ ดวงอาทิตย์ได้ยิน ท้าแต่ท่านพี่ ท่านพี่เสนอมา ผมก็น้อมรับ แต่ผมไม่บังอาจที่จะแสดงความส